จอบหยังตา
จอบตึกฟ้าเนี่ย
พี่น้องพี่น้อง หมดคันไฟหยุ่ม
บรรยากาศ เพิ่นจอบตึกป่าพี่น้อง
เอ้ายังตามโอ้ส่งก็แตกแมมเลย ส่งแตกบุกนี่วะ ครับ โอ้ยพี่น้อง
เป็นเหลี่ยมๆหน่อย ที่ขั้นปลา
สิได้บ่ล่ะพี่น้อง
ซุ่มแทบมันคือบ่แตก
<laughs> พี่น้อง
ซุ่มกับบ่แตก บ่แตกมันเลยป่า
เบิ่งดูสิได้
รอลุ้นกันจ้า
นี่จะฟดใหม่
โอ้ยพี่น้องหมาน หมานปลาคือกัน
หมาน
ปลาสลามค่ะโอ้โอ้ยเนาะ
มานปลาสลาม
หมานปลาสลามพี่น้อง เอาละซ้ำนี่ละจ้า
<laughs>